ซิดนีย์อาบแดดเหรอลูก อาบแดดแล้วต้องไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวแม่อาบน้ำแคะหูให้เนาะลูกเนาะ โอ้ย หูดำ หูมีขี้หูแล้ว อาบแดดแล้วเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำนะลูกนะ อาบน้ำแคะหูนะ อาบน้ำแคะหู ตัดขนตาด้วย ขนตามันเข้าตา ใช่ไหมลูก บ่ายๆ มาตรงนี้มันแดด บ่ายๆ มาตรงนี้มันแดด มันจะร้อน ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตอนบ่ายมันแดด มีขี้ตาเห็นไหม เดี๋ยวตัดขนหูไหนดูซิมีหู อ๋อ หูดำ โอ้ย หันหลังใส่แม่เลย จังอวยหลังใส่ ขนโลน เทศกาลขนโลน เทศกาลขนโลน หันตูดให้แดดบ่ลูก นี่หันตูดให้แดดเหรอลูก โอ้ย นั่งยากเลย ขามีเหล็ก ขันน็อตไว้เนาะ ขามีเหล็กขันน็อตไว้ แม่นบ่ลูก ฮะ โอ้ย วันนี้ฟ้าสวย เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าเขาว่าสิมีอันทรายปลิวมาจากทะเลสาบซาฮาราว่าซั่น เสาร์กับอาทิตย์เด้อว่าซั่น แต่ว่าบ่ทันได้ครึ้มได้อันนี้ได้ละ บ่ทันเห็น ปู๊นระเบียงบ้านสาวตุ้ม เทิงปลูกผักเด้ เพิ่นน่ะผัก ภาษาสิกินซื่อๆ สิปลูกหยังหลายแท้แม่นบ่ ผักชีพวมขึ้นพี่น้อง ผักชีลาวกับผักชีไทย ผักชี ผักหอมป้อมนะ แล้วก็ผักบั่ว อันผักบั่วนี่ปลูกไว้สิได้เก็บหัวแล้ว เพราะว่าใบมันโลนแล้วเด้ เห็นบ่นี่ ผักชีพวม อุ้ยจ๋าลูก บ่ แม่บ่สนใจก็เลยเอิ้นหาแม่ซั่นบ่ เอาซั่นนะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แม่มาแล้ว อ๋อ อ๋อ หลับตามึงมึง แม่บ่สนใจเว้านำอีหล่าก็เลยเอิ้นเรียกร้องความสนใจซั่นบ่ลูก อ๋อ นอนแช่อ่างเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวนอนแช่อ่างเนาะลูกเนาะ เห็นอะไร หนูยืดคอเบิ่งหยัง ยืดคอเบิ่งอีหยังลูก โอ้ย คนเก่งของแม่นี่นะ โอ้ ขนโลนคักสินี่ ขนโลนคักสินี่ ลูกนั่งอยู่เทิงโซฟา แม่นั่งพื้น แม่นบ่ บ่ให้แม่นั่งเทิงโซฟาเลย
Jassy.
ฮะ
Jassy.
ฮะ เบบี้
Jimmy.
ฮะ พู้นน่ะนกเขา มาเล่นเป็นหมู่ซิดนีย์ พู้น ฮะ นกเขาสิมาเล่นกับซิดนีย์ได้น่ะ เห็นบ่ ฮะ นกเขาฮ้องกุ๊กกูกุ๊กกู เห็นบ่ลูก ฮะ ซิดนีย์ พี่ นอนแกว่งหาง โอ้ย ระเบียงสวรรค์ของซิดนีย์ตัวนี่ นอนแกว่งหางเซ้ยเพิ่นน่ะ ฮะลูก ตรงนี้มันเย็นดีเนาะ ตอนเช้าเนาะลุงเนาะ เนาะ เดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากัน ฮะ นั่งกินอาหารเช้าตรงนี้ หรือซิดนีย์จะไปกินในบ้าน เนี่ย ขนซิดนีย์โลน เดี๋ยวแม่ต้องอาบน้ำให้ตอนบ่ายเนาะ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง ไปกินข้าวไปลูกไป อะไรคะ ซินี่ร้อนเหรอลูก ซินี่ร้อน เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้เนาะลูกเนาะ นะ เออซินี่อยากแช่อ่างเหรอลูก โอเค เดี๋ยวแม่แช่อ่างให้เนาะลูกเนาะ จ้า แม่กินข้าวเสร็จก่อนนะคะ นะลูกนะ แม่กินข้าวเสร็จแล้วแม่อาบน้ำให้เนาะลูกเนาะ อาบน้ำสระผมหอมๆเนาะลูกเนาะ โอเค รอแม่อีกประมาณ 10 นาที 10 นาทีนะลูกนะ จ้า